ตัวมันยังบ่ใหญ่ปานใด
อันนี้เดือนกว่าเนาะ
โอ้
พี่นนท์เอานี่ออกเลย
ย
อืม
อันนี้ต้องมาล้างก่อน
อืม
ไอ้น้ำขัดก่อน
โอ้เอามันใส่ท่อแล้ว
มันชอบอยู่ในท่อโอ้ปลาหมอดูดิ
หมอใหญ่
ปลาหมอชุมพร
ตัว ตัว
ไหนจะตัวเนาะโอ้
ไป เอานั้นออกเลย
ยจะมันสาดนะไอ้
เดือนกว่าเดือนเดือนกว่า
ตักตัก
มันจะหลุดมาทางนี้ป่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวนะเดี๋ยว พี่นุชหลบนะ อืมโอ้ย
เอ อ
นี่ นี
นั่นล่ะ
่ ติดต่ออนนท์พุกของตานะครับ รู้รู้
เนี่ย
โอ้เฮ้ยลูกพี่ใหญ่ตัวนี้
นักเลง
พี่นนท์โอ้ยไปเหยียบมันเหรอไอ้
เดือนกว่าเดือนกว่า
โอ้บ่อนี้ปลาเยอะว่ะ
โอ้โห
แบ่งลงบ่ออื่นด้วยนะ
น้อย เยอะเอามาลง
แบ่งลงบ่ออื่นด้วยนะ
เอามาลงทีหลังไง
อืม
อืมโดดขึ้นเลย
ไม่ยอมออกอ่ะ
ปลาหมอชุมพรโตแต่ว่าเหลือน้อยแล้วมั้ง
พี่นนท์เอาเอาอันนั้นออกเลย
มัน
ตัวลงบ่อนี้ตัวลงเลย เยอะแล้วว่ะตัวลงบ่อนี้เลย
เดี๋ยวนะ ดูผลงานก่อน
โอ้ ไม่ต้องพูดถึง
โอ้ยตัวใหญ่วะปลาหมอ
ปล่อยร้อยตัวตายสองตัว
ได้ไหม
อันนี้ไม่จะปล่อย นะเล็ก
โอ้ขับข้างไว้บ่อนี้
โอ้ยเหลือหมดเลยไว้ตัว เอาลงเลยเอาลงบ่อนี้เลยวะ
ปวนปวนอยู่ในตีนพี่โน้ตคนน่ะ
เยอะแล้วอืมเยอะมากเลยบ่อนี้
โอ้มันหลายอะไร
โอ้ปลาหมอ
สองรอบ
โอ้ดูปลาหมอ
ดูดิ โอ้โห
มีปลานิลด้วย
วันนี้ก็มีบ่อนี้
มีตัวน้อย
เดือนกว่า
อีกเดือนนึงจับได้แล้วนะมัน
อืม
เดือนสิงหากลางเดือนสิงหาจับได้ละนู่นนู่นอ่ะนู่น
มีนักเลงอยู่ตัวนึงว่ะ โดดออกจากกระชังเลย
ปลาก็ไม่ได้ผอมเลยนะ
โอ้ยมันกิน